เลือกข้างชัดเจน อั้มพัชราภา unfollow ไอจีจินสามีหนิงปณิตาแล้ว เรียกว่ายังคงคาราคาซังไม่จบง่ายๆค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักของคู่นักแสดงและผู้จัดสาวหนิงปณิตาธรรมวัฒนะกับสามีจินจรินทร์ธรรมวัฒนะ หลังจากสาวหนิงได้ออกมาขอเลิกกับสามี เพราะมีปัญหาจากบุคคลที่สามและได้ตัดสินใจขอหย่าแต่ติดที่สามียังไม่มาเซ็นให้เรียบร้อยท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับที่ต่างเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามค่ะล่าสุดอั้มพัชราภาชัยเชื้ออีกหนึ่งเพื่อนสนิทของหนิงปณิตาได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยได้ unfollow อินสตาแกรมของจินสามีของสาวหนิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วงานนี้ทำเอาชาวเน็ตจับตามองถึงความสัมพันธ์ระหว่างจินกับอั้มเพราะทั้งคู่รู้จักและสนิทสนมกันมาก่อนหนิงซึ่งอาจจะบอกเป็นในว่าสาวอั้มนั้นเลือกอยู่เคียงข้างสาวหนิงอย่างชัดเจนค่ะ